เมื่อวานเนี่ยเราได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของกราฟเทคนิคไปแล้วว่ามีความน่าเชื่อถือแค่ไหน วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของงบการเงินบ้างดีกว่าว่าความน่าเชื่อถือของงบการเงินที่โชว์ใน เซ็ต ดอท โอ อาร์ เซ็ตเทรด ดอท คอม อะไรพวกนี้มันมีความน่าเชื่อถือได้จริงหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับผมพืชนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาเล่าให้ฟังครับเกี่ยวกับเรื่องของงบการเงินแล้วก็ความน่าเชื่อถือของงบการเงินครับงบการเงินนะฮะหรือว่าเอกสารที่บริษัทจะต้องแสดงฐานะแสดงรายรับรายจ่ายแสดงรายได้ของตัวเองที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสต่างๆให้กับตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ให้กับนักลงทุนได้เห็นเนี่ยนะครับผมจะต้องบอกว่านะฮะไอ้งบพวกนี้มันผ่านมาหลายกระบวนการนะครับจากที่บริษัทได้ทำเองบริษัทบัญชีทำให้แล้วก็เข้ามาให้ตลาดหลักทรัพย์ได้มีการตรวจสอบอีกนะครับซึ่งถ้าเกิดตัวเลขพวกนี้นะครับมันมีการบิดเบี้ยวหรือว่ามีความไม่ชอบมาพากลเนี่ยนะฮะทางตลาดหลักทรัพย์ก็จะทำการ ระงับเอาไว้นะฮะ ระงับเอาไว้หรือว่าตีกลับนะครับให้มีการส่งงบเข้ามาใหม่ฮะเพราะว่าตัวเลขมันไม่น่าเชื่อถืออย่างเงี้ยถ้าตัวบริษัทไม่ทำฮะแล้วก็ไม่ส่งตามเงื่อนไขตามสัญญาตามระยะเวลาที่มีการกำหนดเนี่ยครับทางกลต.ก็อาจที่จะสามารถสั่งขึ้นเครื่องหมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมาย H เอส พี เอ็น พี อะไรพวกนี้นะครับแล้วแต่ระดับความร้ายแรงแล้วก็ถ้าไม่ร้ายแรงมากก็อาจจะ ระงับในช่วงสั้นๆนะถ้าเกิดร้ายแรงจริงๆก็อาจที่จะระงับยาวๆซึ่งต้องขอบอกว่ามีหลายหลายๆตัวเลยแหละนะครับที่ถูกระงับแบบแช่แข็งไว้เลยอ่ะเป็นปีหลายปีแล้วก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะงบการเงินที่โชว์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งได้เลยนะฮะแต่ขอบอกนิดนึงครับการที่เข้าไปดูงบการเงินเนี่ยนะครับไม่ใช่ไปดูแค่แบบ อาร์ โอ อี มันเท่าไหร่นะครับ พี อี มันเท่าไหร่บางคนดูแค่นี้จริงๆฮะดูแค่ พี อี กับ Book Value แล้วก็บอกว่า รับได้กับ พี อี ต่ำๆแล้วก็ Book Value น้อยๆแล้วก็จะเข้าไปถือหุ้นตัวนั้นคือบางทีเนี่ยครับไอ้คำว่า พี อี ต่ำๆ Book Value ต่ำๆเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงคุณภาพของหุ้นที่มันดีนะฮะการที่แบบดูงบการเงินเนี่ยมันอาศัยอะไรหลายๆอย่างมาประกอบกันนะครับมันมันไม่ได้ดูแค่ตัวเลขเพียงไม่กี่ตัวมันจะต้องดูสัดส่วนการเงินต่างๆฮะการเติบโตของรายได้ปีที่แล้วเป็นยังไงกระแสเงินสดเป็นยังไงซึ่งโหค่อนข้างหลากหลายครับถ้าใครแบบอยากที่จะเรียนรู้หรืออะไรเนี่ยก็กด subscribe ไว้ได้เลยนะครับกดติดตามไว้ได้เลยเพราะว่าช่องเราก็จะได้พูดอยู่เรื่อยๆนะฮะ ในช่วงของรายการเจาะตื้นหุ้นเนี่ยก็จะมีการอธิบายไว้อยู่แล้ว หรือว่าใครแบบอยากจะดู case study เก่าๆเนี่ยย้อนกลับไปดูครับ เพราะว่าเจาะตื้นหุ้นเราทำมา หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า อี พี แล้วนะฮะ ก็ได้เล่ารายละเอียดเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆเนี่ยนะครับ สามารถเข้าไปดูแล้วก็อ่าศึกษาไปพร้อมๆกันได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดคนอ่านงบเป็นเนี่ยจะไม่ถูกหลอกง่ายๆเลยครับ เพราะว่าข่าวลวงในตลาดเนี่ยมันมีเยอะเหลือเกินฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบบหนี้เสียที่เพิ่มขึ้นมาฮะ รายได้ทรัพย์สินที่ดินอะไรต่างๆนานาเนี่ย ซึ่งมันสามารถที่จะสับขาหลอกเราได้ตลอดนะฮะ แต่สำหรับคนที่ดูงบเป็นเนี่ยเขาสามารถที่จะดูได้ครับว่าไอ้ข่าวตรงเนี้ย เราไปเช็คกับงบการเงินเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่า อ่า ถ้ามันไม่ตรงอ่ะก็แปลว่าข่าวเนี่ยมันลวงนั่นเอง โอเคไหม เป็นยังไงบ้างฮะ งบการเงินเนี่ยมันมันไม่ใช่อะไรง่ายๆนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่อะไรที่มันไม่มีความน่าเชื่อถือเลยนะครับ มันมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งฮะ แต่ว่าเราอะฮะ เราเรานักลงทุนเนี่ยนะครับ มีหน้าที่ที่จะต้องไขตัวเลขพวกนี้ให้เป็นครับ อ่านพวกตัวเลขพวกนี้ให้ออกครับ แปลให้ได้ว่าเขากำลังสื่อสารอะไรกับเราอยู่ เขากำลังบอกว่าธุรกิจกำลังดี หรือว่าธุรกิจกำลังแย่ฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ คอนเทนต์ดีๆจากช่องของเราครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย